สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ Sissy Channel จะพาทุกคนไปต่างประเทศกันค่ะ และวันนี้พิเศษกว่าก็คือเราเปิดเปิดช่องทางใหม่ ชื่อช่วงว่า Sissy with Family ค่ะ with Family ยังไงคุณพ่อค่ะคุณพ่อไปด้วยค่ะนี่ค่ะคุณพ่อ ส่วนคุณแม่นั้นกำลังเดินมาคุณแม่ คุณแม่ค่ะ อันนี้ with Family ค่ะ แล้วก็ แล้วก็มีตากล้องด้านหลังค่ะตากล้องตากล้องตากล้องค่ะตากล้อง <laughs> วันนี้เราจะไปนะคะ ที่เวียดนามค่ะ เราไปลงที่ดานังเป็นการเที่ยวต่างประเทศหลังโควิดนะคะ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์คนร่วมทริปค่ะ ว่าเขารู้สึกอย่างไรกันบ้างค่ะ
ว่าไง
อ่ะ
ถ้าตอบความรู้สึกเลย แม่แม่เพิ่งมาเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกค่ะ
เวียดนามครั้งแรก
คุณแม่รู้สึกยังไงคะ
ดีใจดีใจ ดีใจ อ่าโอ
แค่นี้เหรอทำไมพูดน้อยไป
เค
คุณพ่อเขาเขินค่ะเขาไม่ตอบให้ถามตากล้องเลยอะ รู้สึกยังไงที่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศนี่ครั้งแรกของคุณหรือเปล่า
อ๋อ ใช่ครับ มีแผนไว้จะไปหลายรอบแล้วแล้วก็ไม่ได้ไป รอบนี้ก็ได้ไปแล้ว เราไม่ไปต่างประเทศครับเราไปจังหวัดดานังครับ
พูดเป็นเคสค่ะพูดเป็นเคสเพราะว่าเพราะว่าคนนี้ คนนี้เขาไปดูหมอมาว่าชีวิตนี้นั้นจะไม่ได้ไปเหยียบแผ่นดินอื่นค่ะ เราเลยไม่สามารถพูดว่าเป็นประเทศเวียดนามได้เราต้องพูดเป็นจังหวัดเวียดนามที่เมือง
ดานัง
ดานังนั่นเองค่ะ และที่สุดเขาก็ได้เช็คอิน รอบนี้นะคะเราเที่ยวกับเอ่อไทยเวียดเจ็ตนะคะนี่ขนาด คืออุ้มหมามาทุกครั้งนะ flight บินไม่เคย delay นะแต่คุณคนนี้นั้นมาถึงก็คือ delay delay นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้า gate ไปช็อปที่ duty free กันค่ะ คน duty free ค่ะ duty free คิดว่าจะล้มละลายตรงนี้ก่อนจะถึงดานังไหม คิดว่าคิดว่าจะจะจะเสียเหรอคิดว่าฉันจะเสียกับตรงนี้เหรอ
ไม่เหลือ ไม่เหลือเงินไปเที่ยวแล้ว
ไม่เหลือหรอกไม่เหลือหรอก ก็คือเปิดมาค่อนข้างเปิดทุกร้านอยู่นะคะหลังโควิดตอนนี้แบบแทบจะเหมือนปกติแล้วอะ
เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่เดินวนอยู่หลายรอบ
พ่อเดินตามพ่อเดินตามหา
เป็นยังไงฮะ
หายหายไปเป็นเกือบชั่วโมงพ่อเดินตามแล้ว
ชั่วโมงหนึ่งโดนไปเท่าไหร่ฮะ
เหมือนจะเสียเล็กน้อยแต่นี่คือค่าของที่จะต้องไปเอาวันกลับค่ะกลับเราฝากของไว้แล้วค่ะที่ซื้อ
อ่า
มูลค่ามูลค่าที่เสียไป
มูลค่าปึ๊บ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 
ไม่บอก เป็นความลับ
แม่ดูอยู่
อุ้ย
ใช่ไหมแม่ดูอยู่เลยไม่บอกใช่ไหม
ช้อปปิ้งช้อปปิ้งเสร็จแล้วป๊า
ล่าสุดคือ <laughs>
แต่ฝากของไว้ ฝากฝากของเดี๋ยวค่อยเอาตอนขากลับ แทบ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 คิดดูมีอยู่สองอันเนี่ย คิดว่าจะซื้อเยอะไหมล่ะ
ร้อยยี่สิบ
ตัดส่วนไปหลายตัว ไม่คิดไม่คิด จบค่ะจบ ทุกคนเมื่อกี้ผ่านตมมาแล้ว อัปเดตใหม่เข้าตมของเวียดนามก็คือใช้แค่พาสปอร์ต แค่นั้นเลย แล้วก็ถอดหน้ากากยืนยันหน้าแค่นั้นเลย
โอเค นี่เป็นจุดรับซิมนะฮะ ซื้อซิมนั่นเอง นะครับ ก็ โอเคนะครับ จากที่ คุณกนกพรนะฮะ ได้ อ่านรีวิวมาแล้วนะครับ อันนี้นะฮะ เวียดเทลนะฮะ เก้า ยู เอส นั่นเอง เขาจะเปลี่ยนให้แบบนี้ นะครับ
ถึงที่พักแล้วค่ะ วันนี้เราจองที่พักชื่อ ชื่อ
หนึ่ง
Forever Hotel ค่ะ ไม่ได้เป็นโรงแรมห้าดาวนะ เราเพราะว่าเราไม่เน้นนอนห้องนะคะ เพราะเราจะเที่ยวทั้งวันทั้งคืนนะคะ ที่พักเลยเอาไว้นอนเท่านั้น แค่เน้นสะอาดกับห้องน้ำแยกส่วนตัวนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ อยู่ติดกับ สะพานมังกรเลย ก็จะเดินง่ายตอนนี้เป็นใจกลางเมือง ไป เอ่อตลาดนัดซนทราไนท์มาร์เก็ตก็ได้นะคะ ใกล้มาก
Okay.
ถือว่าใช้ได้ ห้องก็จะเป็นแบบอารมณ์ไม้เก่าๆนิดนึง แต่ว่าไม่ได้แบบดูเก่าขนาดนั้นมีทั้งพัดลมแล้วก็แอร์ค่ะ จองมาสี่คนก็ประมาณนี้ พื้นที่ระหว่างเตียงกับห้องก็ประมาณนี้สองแผ่น กระเบื้องนะคะ นี่ก็คือตู้ใส่เสื้อผ้า แล้วก็มีตู้เย็นให้นะคะ มาดูตู้เย็นกันหน่อย ตู้เย็นมีอะไรบ้าง ก็จะมีน้ำเปล่าให้สี่ขวด แล้วก็ที่นี่เราจองมาในราคา
มัน
เก้าแสนดองนะคะ ต่อสองคืนต่อสี่คนเลยนะ คิดเป็นเงินไทยตกคนละ สามร้อยกว่าบาทเอง ถือว่าถูกมาก เดี๋ยวไปหาของกินก่อนมื้อแรกที่ เวียดนาม จะได้ร้านอาหารไหนเดี๋ยวไปดูกันเลย ร้านไหนคะ
ใช่
น่าน่าจะเป็นเฝอไหมคะคุณ
น่าจะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เราคิดว่าน่าจะใช่
เป็นเฝอแบบว่าคนท้องถิ่นเขากินเลยนะคะเนี่ย ลองดูว่าจะอร่อยไหม ทุกคนเห็นชื่อร้านไหม เขาก็จะมีมะนาวให้นะคะ มีพริกแห้ง พริกน้ำปลาให้ด้วย อย่างนี้นะคะที่ได้ แต่แม่แม่ว่าเป็นไงแม่บอก
อร่อยอร่อยแต่ต้องปรุงรสให้จัดหน่อยรสคล้ายๆน้ำคล้ายๆแบบซุปปลาแห้งอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่
ถามว่าไง
ใช่เลย
คือปรุงรสให้จัดเลย
ใช้ได้รสชาติข้างถนนใช้ได้สตรีทฟู้ด
บีบมันบีบมะนาวใส่พริกให้มันรสจัดไปเลย
สตรีทฟู้ดใช้ได้
อืม
อร่อย ถ้ากินอย่างนี้มันก็เป็นน้ำซุป
แต่สิ่งแวดล้อม
ต้มเลือดหมู
เอา
แต่สิ่งแต่สิ่งแวดล้อมไม่ค่อยชวนเท่าไหร่
ไม่ค่อยชวนกินใช่ไหมครับ
นั่งกันแบบนี้นะคะ ข่าวชนขอบโต๊ะอย่างนี้เลยค่ะ
หาตั้งนานเนี่ยแม่เนี่ย
อร่อยไหมไม่รู้ฮะ แทบเกลี้ยงเลยฮะ
แวะไว้ใต้คางแล้วหา
เป็นเป็นยังไงบ้างครับ กินแล้ว
ปากมันเลยไหม
ปากมันแทบเลยฮะ จะจะบอกว่าสี่ชามครับแปดหมื่นนะฮะแปดหมื่นดอง ตกแล้วชามละสามสิบบาท พระเจ้าจอร์จกินที่กรุงเทพไม่ได้เนี่ย โอ้โห นะฮะอร่อยอยู่นะจริงเวียดนามแต๊ๆเลยนะฮะ นี่ ถ้าเวียดนามแต๊ๆถ้าอร่อยนะฮะต้องดูที่พื้นนะฮะ แสดงว่าร้านนี้อร่อยนะฮะ ร้านนี้นะครับ
ลองอยากรู้
อันนี้ร้านข้างๆนะฮะ ร้านนี้เราเราตามมาจากพื้นนะครับ พื้นเขาก็ยังเยอะเหมือนเดิมแสดงว่าร้านนี้นะ ลูกค้าน่าจะหนาแน่นอยู่ เป็นอะไรไม่รู้นะ
ต้มสองจานแบ่งกัน
โอเค
หนึ่งบาราหนึ่งบารา
ขายดีมากนะครับ ไออันเนี้ยอร่อยอันเนี้ย
อืม
เราสั่งเป็นหนึ่งจานนะครับแบบนี้
หนู
ก็มีแบบ ขนมปังด้วยนะครับ นะกำลังทำอยู่ขนมปังหยิบใหญ่เลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อะไรบ้างไม่รู้นะฮะ yes อะไรไม่รู้ครับสั่งถามมาเอาเอาไว้ก่อน อ่าเขากินยังไงเรากินแบบเขากินได้ไม่ได้ไม่รู้แหละ โอเคได้มาแล้วครับจะเป็นแบบนี้ฮะ มันคืออะไรแต่ขนมปังอบร้อนกรอบมากนะฮะนี่ แบบนี้เลย แบบนี้ อืมขนมปังอร่อย มีซอสพริกด้วย อืมอย่างเงี้ย อืมแต่ไอไอชิ้นชิ้นเนี้ยอร่อยนะฮะเป็นเหมือนหมูยอ
ถึงแล้วค่ะ ฮอยอันค่ะ
เสียงเบาจัง
เมืองที่มีแต่ความสีเหลืองและโบราณ เพิ่งมาถึงเลย ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงจะห้าโมงแล้ว ตากล้องบอกว่าต้องมาเวลานี้ค่ะ เพราะว่าแสงสวย
อ่า
เราจะอยู่จนถึงค่ำค่ะ จะได้เห็นโคมไฟ
โอเค
เปิด เปิดไฟด้วย ดูบรรยากาศที่นี่ไปก่อน ที่นี่มีของคาเฟ่ด้วยค่ะ จะอารมณ์เหมือนอเมซอนที่บ้านเรานะ
ขึ้นมาขึ้นมา
ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า เราลองซื้อสักแก้วดูไหมคะ ลองซื้อสักแก้วเดี๋ยวมาบอกว่าเป็นยังไง
โอเค มา
เขาบอกว่ากาแฟมะพร้าวที่นี่อร่อยนะ
เออลองดู
น่ากินเหมือนกันนะ อุ้มสั่งเป็น coconut coffee นะคะ บอกเป็น signature ของของ coffee เลย มันก็จะเป็นกาแฟผสมกับ เอ่อ มะพร้าว อืม คือความขมของกาแฟกับความความหวานแบบ หวานที่มันไม่ได้หวานแหละเหมือนหวานน้ำตาลอ่ะ มันเป็นแบบเหมือนหวานน้ำตาลตะโนดอะไรแบบเนี้ย
หวานน้ำตาลปี๊บ
ใช่ มันก็จะแบบ อืม อร่อย มันก็มีความหอมของมะพร้าวอ่ะ
อื
ถ้าใครเป็นสายกาแฟอ่ะ
ม
แล้วแบบ ไม่ชอบหวานมากอ่ะ อันเนี้ยคือดี เฮ้ย อยู่ๆเราก็เดินมาเจอร้านน้ำดอกบัวนะคะ ที่เขาฮอตฮิตกัน ร้านมดนะ ร้านมด นี่คือต้นฉบับเลย แล้วเราดูแถวคุณ คุณดูแถว เราได้ส่งตัวแทน ตัวแทนไปแล้วหนึ่งรายนะคะ
น้ำ
จากการต่อแถวมานานนั้น แล้วเราก็ได้แล้วค่ะ น้ำดอกบัว แก้วละหนึ่งหมื่นห้าพันดองนะคะ
ห้าพัน
จะบอกว่าหลอดเขาว่าใช้เป็น ใช้เป็นก้านบัว ก้านบัวหรือก้าน ก้านบัวนะ น่าจะก้านบัว
แม่บอกว่าไม้ไผ่
เป็นไง
อืมอืม
ไงสิ
มันเหมือน บ๊วย ผสมมะนาว ผสมรากบัว อารมณ์ feel ประมาณนั้นอะแต่คือกินแล้วก็คือสดชื่น
คุ้มค่ากับการไปต่อคิวไหม
คุ้ม เพราะว่ามันจริงๆมันไม่ได้ต่อนาน แต่ว่าแถวมันยาว ยาวแถวมันยาวเฉยๆแต่เพราะเขาว่า manage มีคนตักหลายคนดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
แล้วคือมันถูกมาก เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตากล้อง ตากล้องลองชิม ตากล้อง ตากล้องชิมหน่อย ตากล้องเป็นคนชอบน้ำรากบัวค่ะ โอ้โห ดูดปื๊ดใหญ่มาก ต้องได้แล้วล่ะ
มันแปลกๆอ่ะ
ยังไง
อร่อย
เอ้า
มันมันเป็นน้ำที่ไม่เคยกินมาก่อนมันเป็น
ชิมไปชิมมาว่าหมดแก้วอ่ะ <laughs> หมดแก้ว
อย่างที่บอกรากบัว ไม่ออกมาก บ๊วยไม่จ๋า มีความเปรี้ยวเลมอนเล็กๆน่าจะมีน้ำน้ำผึ้งด้วย
น้ำผึ้งป่ะเออ
เออนั่นแหละเนี่ยให้คำนิยามได้ประมาณนี้แต่คือหลอดเก๋มากเหมือนมันไม้ไผ่เลยอะ เออแล้วมีดอกบัวหนึ่งดอกมีใบอะไรสักอย่างหนึ่งใบ อืม
เดี๋ยวมาถามความรู้สึกพ่อกับแม่กัน ว่าไง กินแล้วเป็นไงน้ำน้ำอันนี้
อร่อยชุ่มคออร่อยอร่อย
อะไรดีอ่ะมันเหมือนกับว่าของแปลกอร่อย
ชุ่มคอดี เออกิน
แปลกและอร่อยด้วย
กินแล้วชุ่มคอ ชื่นใจ
Grill rice pepper
นะ รัก
คน ลืมเมื่อกี้ลืมถ่าย เอ๊ะ ถ่ายแล้วนี่ พิซซ่าเวียดนามอะ รสชาติคล้ายๆ ผัดไทยบ้านเราแต่เป็นแบบแป้งกรอบ แป้งกรอบ เพราะมันมีกุ้งแห้งด้านในก็ก็หอมเจียว อ้าวกรอบมากเลยฟัง
มานั่ง
มุมเล็กๆ
กรอบมาก
ไอเดียดี
แล้วก็
คือคือมันเป็นอาหารที่คน
ข้างๆนั้น ข้างๆนั้นก็คือ
ต้องทำอะไรทำ
พื้นถิ่นอ่ะ
มีน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งที่
อะไรให้แบบเนี้ย ไม่ต้องเยอะ
เจ้าของร้านบอกว่า
เข้ามุมมุมให้ดูมันแปลกๆหามุมแบบสวยๆนะ
ใช้ไอเนี้ยทำอ่ะ คิดว่าเป็นส้มจี๊ดมั้ย มันคือทอแต๊กอ่ะ หมื่นดองนะทุกคน
อย่างอาหัวขายไส้กรอก
เป็นไง
มันดองอร่อย
หมาล่าเล็กๆอย่างเงี้ย
หอมตัดเลี่ยนดีมาก จะบอกเลยว่าถ้าต่อคิวร้านนู้นนานนะฮะมาร้านนี้ก่อนได้
เออ มาร้านนี้ดีกว่า
รับรองหายเหนื่อย
จริงๆ
จริง
แกงส้ม
กินแล้วชุ่มคอ
ถ้าใครมาตอนแบบร้อนๆอะไรเงี้ย
เออ
ต่อคิวยาวมากอะไรเงี้ยมาร้านนี้ก่อนเลยฮะเดินเลยมาอีกประมาณแบบ ห้าสิบเมตรอยู่ซ้ายมือฝั่งเดียวกันกับร้านนั้น
รสชาติเป็นไง
รสชาติออกเปรี้ยวๆหวานๆถ้า ของไทย ถ้าจะให้นิยามก็คือเหมือนชามะนาวแต่มันหอมเปลือกส้ม อืม
ส้มจิ๋ว
อร่อย ช้อนใส่ช้อนใส่อ่ะป๊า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  อ่ะใส่เข้าไปอีกอ่า
พอแล้วลุกขึ้นไปจับให้หน่อย
โอเคมาแล้ว โอเคครับผม
เป็นไง กินแล้วเป็นไงคะ เอาหมดไปแล้วน่ะ หมดหมดไปแล้วน่ะ
ฮะ
เออ อันดีนะมันมันกินอะไรได้แบบ
ถ้วยละห้าพันห้าพันดองนะห้าพัน
หลากหลากหลายแล้วแบบว่าเออ
เจ็ด
ดองเอง
ได้กินในนู่นนี่นี่เออ
บาท ต้องลองใครมา
ไม่ถ้าเดินมันผ่าน
ฮอยอันต้องลอง
ผ่านนะนึกว่าขนมถ้วย
ชื่อนะโบ บานบาน
บันเบล
บาน
บันเบล
ไม่ใช่บานเบล
นี่อ่านว่าบันบันโบบันเบล
บัน บันเบล บันเบล บันเบลเห็นไหม
บันเบล
บันเบล
บันเบลอืม อักซองอักซองบันเบล
ทุกคนเผื่อจะถ่ายรูปนะคะ ตอนนี้ก็คือลงเรือมาสักพักแล้วนะคะ เพิ่งลืมได้ว่ายังไม่ได้ถ่ายเลย เรามาลงเรือนะ ทุกคนสวยมาก คือแบบว่าคนก็คือลงเรือกันเยอะ แล้วก็แบบไฟ ไฟเปิดตอนฟ้ามืดก็คือแบบสวยมาก ทุกคนดูสิ อันนี้ก็คือพอฟ้ามืดนะคะ
ไว้
ก็คือไฟมันเริ่มสว่าง
ประมาณพันพันกว่าบาท
ก็คือแบบ
ขับจากที่พักมาที่นี่แล้วจากที่นี่กลับที่พักอีกพัน
ทุกคนมันสวยมาก นี่ต้องบอกว่าจริงๆเราคือโดน hard sell ขายต่อคนคือห้าหมื่นดองต่อคนเราคือ
ไกลอยู่นะ สี่สิบห้าทีอ่ะ
อุ้มมามากันสี่คนใช่ไหมก็จะเป็นสองแสนดอง
แต่สวย
เป็นต่อเป็นแสนหกหมื่นดอง
ฝนเริ่มจะมาแล้ว
total คือแสนหกต่อสี่คนอู้ทุกคนคุ้มมาก สวัสดีค่ะ เมื่อกี้เราไม่ได้ปิดจบที่ฮอยอันค่ะ มาโผล่ตรงนี้เลยอะค่ะ จบแบบดื้อๆ
ที่ไหน
ตอนนี้เรามาโผล่ที่ว้ามาที่อ่านว่าซนทรา
ที่
Night Market ค่ะ
อ่า
เป็นแบบ ตลาดนัดของคนท้องท้องที่ที่เวียดนามที่นี่นะคะที่ดานัง
อ่า
ดูจากผู้คนก็คือแบบ
แน่นมาก
เป็นแบบคนคนคนท้องถิ่นจริงเพราะมีแต่มอเตอร์ไซค์มาจอด แล้วก็แบบคนเยอะมากๆเลยค่ะ
อ่า ไงครับ ได้อะไรไหมฮะ
ได้เหมือนเป็น ไม่รู้มันเรียกว่าหมูปิ้งเวียดนามหรือเปล่า ก็ถามเขาว่าทำด้วยอะไรอันนี้บอกว่าเขาบอกว่าใช้เนื้อหมูทำแต่ว่าลักษณะมันเหมือนกุ้งพันอ้อย เดี๋ยวต้องลองชิมดู แล้วก็น่าจะเป็นซอสพริกธรรมดา เดี๋ยวต้องลองชิมค่ะ ว่าว่ารสชาติเป็นไง เดี๋ยวเอาไปรวมกับ อาหารทะเลที่สั่งเป็นเซตคอมโบแล้ว
หมูปิ้ง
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 ก็ได้อยู่
หมูปิ้งไทยแลนด์ ไม้ละห้าสิบ
แต่เขาย่างฉ่ำนะ
ซอสเขา มันไม่เผ็ดมันไม่เปรี้ยวนะ
อืม
อืม
อันนี้คือกุ้งธรรมดาอยู่นะคะ เป็นกุ้ง แม่น้ำนะ จะเป็นกุ้งแม่น้ำ ก็คือนี่คือมันหัวกุ้ง
มันน้ำยืดยาปะ
ไม่ใช่สิกุ้งแม่น้ำเวียดนามดิ
ก่อนไม่วางไปก่อน เดี๋ยวล้น เดี๋ยวมาอีก แล้วเดี๋ยวมันก็
ได้แล้วนะคะ กุ้งมังกรห้าสี สองตัวนะคะ เอาเลย เริ่มเลย
เริ่ม โอ้นอกจากร้านอาหารแล้วนะฮะ ก็ยังมีแบรนด์เสื้อผ้าชั้นนำอีกทั้งหลายนะฮะ นี่ครับมี
ฉันนำมาไว้ที่ตลาดนี่แหละ
ทีมแบรนด์นะฮะ จัดมาไว้ที่ตลาดนั่นเองนะครับ อ่า นี่ครับ มีการมาร้องเพลงแล้วก็เต้นรำกันด้วยฮะ นี่เราจะมารีวิวนะฮะ มาม่าครับของเวียดนามกัน นะครับ นี่นี่ต้มยำกุ้งล็อบสเตอร์ ต้มยำสไตล์ไทยๆแล้วก็ต้มยำหมู ก็มีต้มยำแบบสไตล์ไทยๆนะครับ ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าอันไหนเป็นยังไง เดี๋ยวจะเอาไปรีวิวกันนะฮะ ตามนี้นะครับ
เดย์แรกที่ดานังกำลังจะหมดไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไป
จะนอนแล้ว
บานาฮิลกันค่ะ ต้องไปแต่เช้า เพราะว่าเราไม่อยากเจอกรุ๊ปทัวร์ เรานัดรถไว้แล้วจะมารับตอนหกโมงครึ่งนะคะ บาย เดย์แรกดานัง
ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่อง Sissy.Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ